สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่บนขบวนรถไฟสายแปดหกนะครับเป็นรถด่วน สายนครศรีธรรมราช กรุงเทพนะครับ ผมลงทุนอาศัยรถก็ไปลงท่านี้ที่ก้อนเพื่อนำรถไฟ จากนครมาลงทุ่งสงในราคาสิบสามบาทนะครับ ตอนนี้จะถึงช่องเขาเลยนะครับจะถึงช่องเขาแล้วครับ เพื่อทำสกู๊ปข้าวนะครับสกู๊ปข้าวลง ยูทูบ กับให้ท่านได้แลกกันนะครับ อาศัยรถยนต์เขาไปลงท่านี้โคนนะครับแล้วก็ ขึ้นจากโคนนะครับ เก็บรายละเอียดมาเลยนะครับเพื่อมาทำรายละเอียดให้ท่านได้แลทางช่อง ยูทูบ นะครับ ครับนี่คือรถไฟชั้นสามนะครับชั้นสาม จากนครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ วิถีชีวิต คนโดยสารกับรถไฟนะครับเป็นแบบนี้แหละ โรงซี่โกทองนะครับ สมัยปีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าเป็นโรงซี่โกทองต่อมาโกทองเสียชีวิตก็เป็นโรงซี่โกตา กับปัจจุบันไม่มีก้าวให้ซี่เลยนะครับ เมื่อก่อนท่าเรือนะครับ ก็จะตก คลองโคกคลามนะครับอยู่กันนะ เราเห็นหลังคาโบสถ์วัดโคกครามอยู่ไกลๆนะ รถไฟกำลังออกนะ จึกจักนะครับจึกจักจึกจัก คนก็ว่าตึงกระจังไม่ตึงกระจังนะครับ สถานีรถไฟโคกครามนะครับ ชื่อนี้มั่นใจจำได้ ไปนะครับ นี่เป็นการขอ ที่ว่ารถไฟยาวลงมาแล้วก็ เป็นลิบๆดีครับ จะมาต่อแล้วก็มีปานกรองรอด และปานบางโก้ เราเรียนโรงเรียนกรุงเทพโรงเรียนกรุงเทพนะ ที่เกิดเป็นสถาปนาโรงเรียนนี้ขึ้นมา โรงเรียน ชื่อเต็มๆคือโรงเรียนโคกรามวิชาพร นี่คือการออกชอดนะครับ กำลังจะเข้าสู่สถานีรถไฟชุมทางเขาชุมทองนะครับ ภูเขาที่เราเห็นอยู่นั้นคือเขาชุมทองนะครับรถไฟยาวเฟยทีเดียวครับ เรากำลังอยู่ในหัวข้อจุดที่ว่าชุมทาง ริมทางรถไฟนะครับริมทางรถไฟ เราก็ได้ในไรต่อไรมากมายนี่เดี๋ยวก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เขาพามาครับ มีคูน้ำนะครับ น้ำที่เขาจะเก็บกักเอาไว้ โดยธรรมชาติแล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงไว้เพื่อให้มันได้กินน้ำ ถ้าว่าไม่เอาใจใส่หรือสมไว้เฉยๆยิงไม่กี่เดือนนะครับทีนี้ครับ ผักตบชาวานะครับ ก็จะขึ้นเต็มคู่ดีครับ ต้องคุยมันบ่อยๆมาเข้าสู่สถานีก็ชุมทอง สถานีรถไฟชุมทางเขาชุมทองนะครับ
สถานีชุมทางเขาชุมทอง
นี่คือสะพานที่เขาใช้คนเดินนะครับแต่คนไม่เดินกับมันก็
สถานีชุมทางเขาชุมทอง ท่านผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมทางเขาชุมทองก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
ผุพังไปตามกาลเวลา
นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้คือขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราช
ขวางแรกก่อนครับ
สุดปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
ขวางแรกโกจกสถานีก่อน
ท่านผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
คนโดยสารลงมานะครับจากนครลงนี้ครับลงรถมารถไฟมันทุก
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางเขาชุมทองไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารต่อที่สถานีชุมทางทุ่งสงเป็นสถานีถัดไปครับ
จากนครลงตรงตรงกันแค่
สถานีชุมทางเขาชุมทองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบพระคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทางหวังโอกาสหน้าครั้งต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบพระคุณครับ
สิบสามบาทครับ ออกจากนี้ก็ไปอยู่ที่ตรงตรงทีเดียวนะครับไปจอดที่ตรงตรงทีเดียว ครับขอบคุณครับ รถไฟก็ขอบคุณนะ ครับนี่คือป้ายชุมทางเขาชุมทองนะ รถไฟออกเลยนะครับชุมทางเขาชุมทองป้ายนี้บอกว่าถ้าท่านี้ต่อไปคือรอนมีบุญนะครับ ถ้าแยกไปทางอาจได้ก็ถ้าควรนอกกว่าแปดกิโล คนตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีคนใกล้เลย ก็แจ้งทางวิทยุกันเลยเดี๋ยวนี้ทางวอกันเลย ออกจากนี้ห้ากิโลก็ถึงท่านี้ก็น้อยนะครับ ก็เรียกว่าสถานีรอนมีวุ้นครับ สองเรานะเขาจะคลองสบาย กำลังจะก้าวสองเขานะครับสองเขา เป็นสองเขาเรื่องเดียวของทางภาคใต้นะครับอยู่ที่นี่ รถไฟกำลังจะสองเขาเลยนะครับรถไฟกำลังจะสองเขาเลย กำลังจะลาดดีไหมนะครับลาดดีไหม เหินนะครับเราจะเขาต้องเหิน ได้ยินแต่เสียงนะครับได้ยินแต่เสียง นั่นเดี๋ยวมันก็ว่าง ว่างเลยครับว่างเลย รอตอนนุโมงเลยครับ แต่สถานีต่อไปเป็นสถานีสองเขานะครับ ก่อนก็จ่ายได้ตัวละเล็กนะครับปัจจุบันนี้ยังไม่รู้จ่ายไหม เราเห็น ยาก็ร่มมันนี่นะ ยาขึ้นเรา ทางยาบ้านของเขานะครับกำลังจะบ้านของเขา ทางสะดวกนะครับทาง ทางก่อนสถานีตรง เรากำลังจะผ่านสถานีไส้เยอะ ครับ สถานีบ้านไส้เยอะก็มีมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะ เรากำลังจะผ่านสถานีไส้เยอะ เข้าสู่เขตชานชาลาสถานีรถไฟทุ่งสงเลยนะ นี่วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของ ริมทาง เราเริ่มจะมีใต้ตัวเราเล็กลงนี้เลยนะครับ ตามนโยบายรัฐบาล คลองขาโลนะครับตอนแม่น้ำหลัง หน้าแรงน้ำหน่อยนี่คือคลองขาโล คลองขาโลที่จะไปบรรจบกับคลองท่าแพ ส่วนล่วงหล่อกาวนะครับตรงนี้ อาตูสถานีทุ่งสงแล้วนะครับ คนจะมาออกกำลังกายกัน ครับก็มีรูปปั้นกล้องรออาอยู่นะครับ ส่วนสาธารณะเทิดพระเกียรติหกรอบ ของในหลวงนะครับสิบสองหกเจ็ดสิบสองตอนไปจนมาอยู่เจ็ดสิบสองปี ถึงแล้วนะครับชุมทางทุ่งสงครับ ออกจากท่านี้ก่อนเวลาสิบห้านาฬิกาครับ ห้านาฬิกาครับ สี่สิบสามนาทีนะครับ กำลังก่อสร้างนะครับ ถึงเลยนะครับ ทุ่งสงกับทุ่งสง
ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางทุ่งสงก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
ใครจะลงก็เชิญนะครับไม่ลงก็เชิญ
นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
ถึงเลยครับ ถึงเลยนะครับสถานีทุ่งสงกับสถานีชุมทางทุ่งสง